นี่นะครับผม โอ้โห แม่งโคตรเท่เลยครับผม เห็นไหมโอ้โห สุดยอดจริงๆเลย very good
一瞬で掴み取るのさ Are you ready? 新しい歴史はそこにペレペレ光を糧に加速してこのまま Shout it out, shout it out 今を進めよう。惑う日も幾度となく明日の扉叩け見つめたその先に飛び込んでみたら Believe yourself Now over 時の雨すり抜けて共に You over 未来を超えよう。過去の石は嘘では欺けない感じろ So next to the future Now over まばゆい世界見せて経験が問いかけている Are you breaker 疑う暇がないほどにベレベレ孤独なんて一人よがりさこのまま Shoot it out, shoot it out 願い掲げよう。正解は一つじゃない闇より耳すませ見つけたそのことを響かせてみたら Believe yourself Now over 時の空かき分けて共に You over 夜明けを告げよう。誰のためか何のための夢か導け So next to the future Now over 新たな世界描けたとえ遠く離れて
อย่างแรกนะครับคุณผู้ชมจะต้องมีแอปแตกไฟล์ก่อนนะครับ ในที่นี้ผมจะใช้เป็นแอป ZAR Transceiver นะครับ หรือว่าแอปเขียวนั่นเองนะครับผมนะ วิธีการแตกไฟล์นะครับ ก็แล้วแต่คนถนัดนะครับผมนะ ผมจะทำการกด ให้เรากด1ครั้งนะครับ แล้วเลือก Extract Here เมนูนี้นะครับ <coughs> ที่มันลงมาจากเมนูลูกตาหรือเมนูที่2ครับ กดไปเลยครับผม ปึ๊บ นะครับ จะได้มานะครับ แต่งรถโคตรเท่นะครับ กดเข้าไปหนึ่งทีครับ คุณจะได้ตัวนี้มานะครับ เป็นตัว Clio นะครับ ให้คุณทำการเลือกรูปกรรไกรครับผม กดตัดแล้วก็ กดไปที่ ตัว หน้าไอ้นี่ของเรานะครับ แล้วก็เลือกไปที่ Android Data ครับผม ไปที่ com the Rockstar แล้วก็วางไปเลยครับผม แค่นี้นะครับผม คุณก็สามารถได้เล่นเมนูแบบสุดยอดแล้วนะครับ เมนูแต่งรถนะครับผมนะ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผมนะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ เจอกัน part หน้า บาย
ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม